อ้าวสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมปีเตอร์โปรเกม Android นะครับผม อ้าว หลายๆคนหรือน้องๆทางบ้านนะครับ ถามผมมาเนี่ย ว่าจะซื้อเกม Play Store แบบไม่เสียตังค์เนี่ยทำยังไง อ่าบางคนอาจจะรู้แล้วแต่บางคนก็อาจไม่รู้นะ ผมก็จะมาสอนกันเลย อ่าขั้นแรกคุณต้องมีนี่ นะตัวเนี้ยดำๆนะครับ อะไรนะเขียนว่า G T G E T A P A P K นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างให้นะครับ อ่า ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างนะเนี่ย ตัวเนี้ยอ่า จะทำยังไงให้ซื้อฟรีฮะ บางคนยังต้องเสียตังค์ซื้ออยู่นะ ผมก็จะมาสอนแบบไม่ต้องเสียตังค์ซื้อกันเลยนะครับ อ่า ดูกันเลยครับ ขั้นแรก เข้าไปที่ Play Store ครับ อ่าเลือกเกม สูงสุด อ่าครับ อ่าเลือกไม่ฟรีกันหรือจะเลือกอันนี้ก็ได้ครับ ใหม่ไม่ฟรียอดนิยมเนี่ยอ่า เนี่ยมันจะเสียตังค์หมดเลย อ่า น้องๆหลายคนอาจจะอยากได้เกมนี้นะฮะ แต่ต้องเสียตังค์ซื้อ โดยแบบไม่ ไม่มีตังค์แต่อยากได้ครับอ่าแต่บางคนก็จะเข้าใจแล้วนะบางคนก็ทำเป็นกันแล้วแต่บางคนก็ไม่เป็น ผมก็จะสอนนะ ไม่ต้องเสียตังค์เลยครับ คุณไม่ต้องไปกดนี่นะคุณกดนี่ มันจะเก็บตังค์นะไม่ต้องครับให้คุณเลื่อนลงไปอันล่างเลยนะครับ เลื่อนไปกดคำว่า แชร์ อ่าแล้วมันก็จะเข้าเป็นอย่างนี้ให้คุณเข้าแอปที่ผมบอกตั้งแต่ครั้งแรกนะเข้าไปครับ อ่า รอให้มันค้นหาก่อนนะว่ามันมีหรือไม่มีนะครับ อ่าถ้ามันขึ้นอย่างนี้แสดงว่ามีนะให้คุณกดตรงนี้เลยตรง จี อี ที นะครับ อ่ากดไป กดเลยครับกดอันแรกทุกครั้งครับ อันแรกทุกเกมนะครับ อ่าแล้วคุณไม่ต้องกดอะไรเลยอ่านี่แรกไม่ต้องรออะไรครับมันจะเด้งสองครั้งนี่หน้าแรกนะครับ ไม่ต้องกดอะไรเลยอยู่เฉยๆนะครับ อ่าเนี่ยมันจะเด้งหน้าที่สองมา ให้คุณรอประมาณห้าที อยู่ซ้ายมือสุดนะ ขวามือโทษทีครับขวามือขวามือสุดเลยอ่า อ่ามันจะขึ้นสีส้มประมาณห้าวิให้คุณรอ เสร็จแล้วให้คุณกดเข้าไปเลยครับ กดเสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย มันก็เกิดการขึ้นการดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บคุณทำไงก็คุณก็ติดตั้ง คุณก็สามารถเล่นได้ละครับไม่ต้องแบบเสียตังค์อ่า ครับผมถ้าไม่มีอะไรมากครับผมก็ ขอตัวก่อนครับถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็ มาคุยกับผมได้ผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ข้างล่างครับอ่าสวัสดีครับ